สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าถึงตำนานโรงเรียนเอกชนชื่อดัง ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองสุขุมวิท นั่นก็คือโรงเรียนวรรณวิทย์นั่นเอง โดยผู้ก่อตั้งโดยหม่อมผิวสุขสวัสดิ์ ณ อยุธยา โดยก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นอาคารเรือนไม้ชั้นเดียว ซึ่งหม่อมผิวณตอนนั้นเป็นผู้สอนเอง โดยที่ไม่มีการเก็บค่าเทอมใดๆทั้งสิ้น หรือสามารถอนุญาตให้สามารถค้างค่าเทอมได้ โดยโรงเรียนวรรณวิทย์นั้นตั้งอยู่ที่เลขที่ สิบหก ซอยสุขุมวิท แปด แถวคลองเตย กทม มีการเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นโรงเรียนสหศึกษาที่มีทั้งนักเรียนชายและนักเรียนหญิง และเมื่อหม่อมผิวมีอายุมากขึ้น ก็ได้มอบให้ธิดาคนเล็กมาบริหารต่อ โดยทำหน้าที่เป็นทั้งครูใหญ่และผู้จัดการ ซึ่งก็คือหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ โดยโรงเรียนมีครูประมาณ สี่สิบสาม ท่าน และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ได้มีการสร้างอาคาร สาม ชั้น โดยข้างล่างจะเป็นโรงอาหาร และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยแปด ก็ได้สร้างอาคารใต้ถุนสูงอีกหนึ่งอาคารขึ้น โรงเรียนมีพื้นที่ทั้งหมด สาม ไร่ นักเรียนประมาณ ห้าร้อย คน ค่าเทอมก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อเทอมเท่านั้น ซึ่งนักเรียนจะเป็นบุตรหลานของคนที่อาศัยอยู่แถวนั้น ซึ่งมีรายได้น้อย โรงเรียนมีขายอาหารกลางวันเพียงจานละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น เพื่อช่วยเหลือเด็กที่มีรายได้น้อย พ่อแม่ยากลำบาก โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมา มีผู้มาขอซื้อที่ดิน เพื่อนำไปสร้างเป็นโรงแรมหรือคอนโด ในมูลค่าถึง หนึ่งพัน ล้านบาท และด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนขาดทุนเป็นจำนวนมาก จึงได้ปิดทำการลงเมื่อสิ้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภาคเรียนที่สอง ซึ่งวันสุดท้ายของวันทำการก็คือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลา เจ็ดสิบหก ปี เอกลักษณ์เฉพาะของโรงเรียนวรรณวิทย์ก็คือ จะใช้เสียงระฆังเมื่อมีการเปลี่ยนคาบเรียน ซึ่งปัจจุบันไม่น่าจะมีโรงเรียนไหนที่ทำแล้ว โดยคำขวัญของโรงเรียนก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตน ซึ่งเป็นคำขวัญที่เป็นตำนานและมีความหมายมากๆเลย สำหรับศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงของโรงเรียนนี้ก็คือ นางพรวิมล ดิษฐกุล ภริยาพลเอกสิริชัย ดิษฐกุล เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน คุณดาวใจไพจิตร นักร้องรางวัลแผ่นเสียงทองคำ พระราชทาน คุณบริบูรณ์จันเรือง หรือตั๊กนักแสดงชื่อดัง คุณอรัญญานามวงศ์ นักแสดงชื่อดังเช่นเดียวกัน และนี่ก็เป็นตำนานของโรงเรียนวรรณวิทย์ ซึ่งบริหารโดยท่านครูใหญ่ หม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ ซึ่งเป็นผู้ที่เห็นเงิน หนึ่งพัน ล้าน เป็นเพียงกระดาษเท่านั้น ไม่สามารถแลกกับจิตวิญญาณของความเป็นครูได้ ซึ่งท่านเป็นครูผู้ให้อย่างแท้จริง ปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตลงแล้ว โดยท่านได้เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และเสียชีวิตวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ในการนี้ทางช่อง Tubtimstyle ก็ขอไว้อาลัยต่อการจากไปของท่านด้วย และคงไว้เป็นตำนานว่าท่านคือครูผู้ให้อย่างแท้จริง